ถ้าวันนั้นผมไม่มีพนักงานขายประกันคนนั้น วันนี้ผมคงไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ เช้าวันนั้นผมได้พบกับพนักงานขายประกัน เธอได้แนะนำให้ผมทำประกัน
คุณคะสวัสดีค่ะ สนใจทำประกันกับฉันไหมคะ
ครับ ไม่ไม่ครับตอนนี้ครับ
เนี่ยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
คุณลองดูนิดหนึ่งนะคะ มันอาจจะดีต่ออนาคตก็ได้นะคะ
อืมไม่เป็นไรครับต้องผมต้องไปทำงานครับ
ลองเถอะค่ะทำเถอะค่ะ เชื่อฉันสักครั้งเถอะค่ะ
อืม อ่าก็ได้ครับจะไหวนะครับผมนี้ครับ
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้
อ่าครับแค่นี้นะครับไปแล้วครับครับ
ขอบคุณค่ะคุณจะไม่ผิดหวังแน่ค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ แต่ใครจะคิดล่ะครับ ว่าคนที่เพิ่งทำประกันไปไม่นาน ก็เกิดอุบัติเหตุ อาชีพของผมคือช่างซ่อมหลังคา และผมชอบดื่มเหล้าเป็นงานอดิเรก เพื่อนร่วมงานของผมก็เตือนนะครับ แต่ผมไม่ฟัง ไม่อยากชื่อนก เฮ้ย ดูดิ มันกินเหล้าแต่เช้าเลยวะ
เฮ้ย มึงกินเหล้าแต่เช้าเลยเหรอวะ
เออ
ระวังนะมึงอะไปทำงานจะตกหลังคาตาย
ปากดีนะมึงอะ
แต่เช้าเลยนะ
หลังจากที่คุยกับเพื่อนเสร็จก็ไปทำงาน แต่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นระหว่างที่ผมกำลังซ่อมหลังคา ด้วยความมึนเมาของผม จึงทำให้พลัดตกจากหลังคา แต่โชคดีที่เพื่อนร่วมงานของผมช่วยไว้ได้ทัน หลังจากเหตุการณ์วันนั้นจึงทำให้ผมรู้ว่า การทำประกันในวันนั้นของผมมันก็มีประโยชน์เหมือนกัน